เสน่พ่อง เสน่พ่องเป็นเป็นอะไรวะ
ใช่กระจอกแท้เลย
สับปะรังเคของผมเนี่ยนะ
สะพานมอญเข้าน้ำเขื่อน
แล้วคุณคุณดูฝน ด้านนู้นเป็นภูเขา ศึกษาอยู่ที่นี่แล้วก็เป็นที่เคารพ อยู่ที่เสน่พ่อง เสน่พ่องเป็นเป็นอะไรวะ
บ้านหนึ่ง
หมู่บ้านหนึ่ง
ของตำบลไร่วง
ของตำบลไล่โว่นะฮะเป็นหมู่บ้านชื่อว่าเสน่พ่อง เอ่อ คุณการบอกว่าให้ผมขับรถผ่านแม่น้ำนี้ไปเลย คุณการครับ <laughs> คุณดูน้ำก่อนนะครับ นี่ <laughs> คุณจะเอารถ
แค่นี้ไม่ได้กระจอกแท้เลย
เอ่อสับปะรัง สับปะรังเคของผมเนี่ยนะ ผ่านแม่น้ำขนาดนี้ มันไม่มีทาง
แม่น้ำเนี่ยไหลไปไปโผล่ที่
ไปไปไหน
น้ำตกตองกะเลีย
อ๋อ ไปซองกะเลียนะฮะ
แล้วก็ออกสะพานมอญเข้าน้ำเขื่อน
โอ้โห แล้วคุณคุณดูฝน คุณดูฝน ดูฝน อ่ะ ผมให้ดู นี่ฮะ ฝน โอ้สวัสดีครับ <laughs> โอ้โห ดูดูฟ้าดิ มืดตึ๊บเลยนะฮะ ตรงนี้เป็นสะพานนะครับ ที่เรากำลังจะเดินข้ามไป จากฝั่งนี้ไปฝั่งนู้นคือเสน่พ่อง
ตอนนี้เราอยู่หน้าหมู่บ้าน
นะฮะ ตอนนี้อยู่หน้าหมู่บ้าน หมู่บ้านนี้ ถูกแม่น้ำ แม่น้ำอะไรวะ แม่น้ำ ชื่ออะไรสักอย่างเนี่ย
แม่น้ำตองกะเลียนี่เลย
ซองกะเลีย ขันเอ่อขั้นกลางขั้นระหว่างนะฮะ ถ้าเราจะเอารถเข้าไปเราต้องขับตรงนู้นลงตรงนู้นจากตรงนู้นนะฮะ จะมีช่องทางรถอยู่ต้องเป็น โฟร์ wheel แต่ผมคิดว่าไม่ผ่านอะรถผมไม่มีทางผ่านไปได้ แล้วก็จากตรงนี้ไปครับ เราจะเข้าไปดูว่าเสน่พ่องสวยกำลังเดินเข้าหมู่บ้านนะครับ เสน่พ่อง ตรงนี้ผมเห็นเป็น นาใช่ไหมคุณการ อันนี้เป็นข้าวกะเหรี่ยง ข้าวเขาเรียกอะไรนะข้าวอะไรนะ เอ้าครับพี่ ขอถ่ายนิดนึง คุณการคุยหน่อย นี่นะครับ สวยเลย โอ้โห ภูเขางดงามจริง เดี๋ยวขอเดินนิดนึงจริงๆนะ ได้ไม่เห็นบรรยากาศอย่างนี้แบบ ชอบอะ แต่เราไปเรื่อยๆ อุ้ยฝนตก ตอนนี้ต้องผ่าน ด่านเจ้าหน้าที่สอบถามว่าไปไหนอะไรยังไงนะฮะ ก็เดี๋ยวให้ข้อมูลกันไป ความชื้นที่นี่ค่อนข้างสูงนะครับ
นี่ไงเรียกคุณจะช่วยเลยรออ่า
มีมอส แล้วก็มีพวกเฟิร์นเยอะเลย นะ
โอ้นี่มัน
ชอบบรรยากาศแบบนี้มากเอ่อ
ครับ
ของป่าไม้นะฮะตรงนี้ก็พูดคุยกับเจ้าหน้าที่นิดนึง เราต้องเดินเข้าไปตรงนี้นะฮะ ซึ่ง ฝนตก ต้องเดินไปอย่างนี้อีกประมาณสักสองกิโล นะต้องเดินเท้าเพราะว่ารถเข้ามาไม่ได้แล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ยสามารถกางเต็นท์นอนได้นะฮะก็ มาติดต่อเจ้าหน้าที่ได้นะฮะมีห้องน้ำแล้วก็มี ศาลาบ้านพักอยู่นะครับเราก็อาจจะ ขอพื้นที่ในการกางเต็นท์ได้ ก็สวยดีครับ น่านอน ไม่รอดนะครับ ฝนหนักมากเลย เลยต้องพักที่หน่วยก่อน กะว่าจะเดินต่อโอ้โห เคครับหนักมาก
哎，三没啥，都用呀有啊。妈妈，啊，六八来没得远呢。
หมู่บ้านที่น่ารักดีครับเสน่พ่อง อ่าวันนี้มาเยี่ยมครอบครัวคุณการนะ นักเกษตรดนตรีนะ ก็ ประทับใจอยู่แล้วนะนี่โอ้โหข้างหลังเป็นบ้านไม้ไผ่เก่านะ เอ่อ ข้อผิดพลาดของผมเลยเนี่ยผมควรจะเตรียมตัวมาดีกว่านี้หน่อยนะในเรื่อง อุปกรณ์ต่างๆคืนนี้เดี๋ยวจะขึ้นไปที่วัดเขามีประเพณีเอ่อออกพรรษาซึ่ง เอ่อเป็นประเพณีประจำหมู่บ้านนะครับจะไปดูว่า เขามีกิจกรรมอะไรกันบ้างแล้วนะครับ ก็อย่าให้ เรียกอะไรนะเสียเที่ยว ต้องมาเยี่ยมครัวหน่อยอันนี้อะไรนะ เตาผิง
ใช่เดินผิด
แล้วก็นี่ครับข้าวโอ้โห
ข้าวพื้นบ้าน
นี่ชอบมากเลย แบบนี้แหละ
นี่นะ
เขาเรียกว่า
ดีนะ
อร่อยแบบธรรมชาตินะนี่คือห้องครัวหรือห้องทานรับประทานอาหารนะครับ ของเอ่อ คนที่เสน่ห์ห้อง ของ มีน้ำพริกอะไรนะเนี่ย น้ำพริกอะไรสักอย่าง
ไม่ทราบเหมือนกัน
นี่
คืออะไรไม่รู้
นะฮะน้ำพริก บุกครัวนะฮะ อันนี้ มะละกอแน่เลยปะ
น่าจะใช่
นี่นะฮะโอ้โห ไปที่ไหนก็ต้องไปชิมอ่ะ อันนี้น้ำพริกอะไรไม่รู้อ่ะ
พริกตำครับ
แต่ ฮะน้ำพริกอะไรนะ
พริกตำ
พริกตำก็เค็มๆหน่อยอันนี้กินหมดแล้ว
ผัดผักบุ้ง
ผัดผักบุ้ง ผัดมะละกอใส่ไข่ อันนี้อะไรไม่รู้อ่ะ
ของดีครับ
ของดีโอ้ยไม่เอากลัว นี่ ก็ ต้องบอกว่าอร่อยมากอ่ะ แค่นี้พอแล้วครับกินง่ายอยู่ง่ายเดินทางเกลี้ยงเลยฮะหมดครัวเลย
ข้าว
อร่อยมาก อร่อยมากเฮ้ยดูด้านนู้นเป็นภูเขา สวย ศูนย์ การเรียนชุมชนศรีสุวรรณด้วยนะฮะ โอ้โหสวย ศูนย์การเรียนชุมชนศรีสุวรรณเสน่พ่องวิถีกะเหรี่ยงทุ่งใหญ่นเรศวร นะครับมีตั้งแต่ระดับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงหกกระทรวงศึกษาธิการนะฮะ นั่นเป็นอาคารเรียนนู่นเลย แล้วดูรอบๆเป็นขุนเขา ว้าว สวยฮะ มาถึงวัดแล้ว เดินมาสักพักหนึ่ง เอ่อเราจะไปชมประเพณีการออกพรรษาของ เอ่อชาวกะเหรี่ยงอยู่ที่วัดแล้วนะฮะ วันนี้คนเยอะมากนะฮะ เขามาสักการะพระแก้วกัน ที่ ที่วัดเสน่พ่อง นี่นะฮะ ไม่เห็นนะครับถ่ายอยู่ไกลมากเลย
เป็นกะเหรี่ยงครับ
ส่วนมากเป็นกะเหรี่ยง อ๋อ ก็ เยอะมากเลยอะนะ แรกนะครับที่ได้มาร่วมเอ่อ ฝนก็ตก มาร่วมเอ่อพิธีกรรมนะครับทางศาสนากับเอ่อพี่น้องชาวกะเหรี่ยงนะครับ ที่วัดเสน่พ่อง ใช่ไหมฮะ ที่วัดเสน่พ่อง แล้วก็เราก็ได้ ฟังนะครับการสวดบาลีแบบชาวกะเหรี่ยงนะครับ เอ่อผมรู้สึกโอเคมากๆเลยฮะ
ลอยพลอยครับ
อะไรนะ
ลอยพลอย
ลอยคอย
ลอยพลอย
ลอยพลอยโอ้โห คิดว่าอยู่ในสามลบ โหดังมากเลยประทัด
ใช่เราจุดประทัดกันไง
เขาต้องจุดประทัดแล้วก็ตรงนั้นเนี่ยเขาลอยพลอยตรงนั้นเนี่ย แล้วแล้วแล้ว
ข้างล่าง
ตรงไหนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อ่าอ่านั้นมันหมายถึงอะไรอ่ะ
ลอยพลอยไง
เขาก็ลอย ลอยพลอย
ครับลอยเพชรลอยพลอย
ลอยเพชรลอยพลอยเพื่อเพื่ออะไรอ่ะ
เหมือนกับสะเดาะเคราะห์หรืออะไรสักอย่างประมาณ
สะเดาะเคราะห์แบบว่าโอ้โหเสียงประทัด สะดุ้งทุกครั้ง เอ่อภาพจะกระตุกบ่อยหน่อยนะเพราะว่า ตกใจเสียงประทัด ไปแล้วนะครับลอยไปแล้ว นี่เป็นเอ่อ เรียกอะไรศาลาการเรียน ที่สวดเมื่อกี้สักครู่นะครับก็ พี่น้องชาวกะเหรี่ยงก็เต็มเลย อ่ะ ไปไหนไปไหนไปไหนตกด้วยแล้วก็ เปียกไปหมดเลย พยายาม เก็บเรื่องราวไว้ให้เยอะที่สุดนะครับก็ประทับใจมากนะ ฝนก็ตกตลอดนะฮะอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกัน โอ้โห เสียดายอุปกรณ์ไม่พร้อมนะฮะแต่ เรื่องราวที่เก็บบันทึกไว้ เป็นความประทับใจการเดินทางของผมนะ เป็นประเพณีที่งดงามมากนะครับแล้วก็ ทุกๆคนก็มีความศรัทธาในพุทธศาสนา นะครับ รวมไปถึง ขนบประเพณีธรรมเนียมการแต่งตัวทุกอย่างนะ ผมอยากให้รักษาไว้แบบนี้แบบตราบนานเท่านานนะครับรู้สึกประทับใจ แล้วก็รู้สึกชื่นชมมากๆนะครับ ครับทริปนี้นะครับต้องขอบคุณน้องการนะครับที่พาผมมาเจอประสบการณ์ใหม่ๆนะครับกับการที่มาร่วมประเพณีการออกพรรษา ที่เสน่พ่องนะครับซึ่งเป็นหมู่บ้านกะเหรี่ยงที่ยังคง วัฒนธรรมแบบกะเหรี่ยงแท้ๆ นะครับแล้วก็การสวดการอะไรเงี้ยผมฟังแล้วแบบรู้สึก สุขใจมากนะครับที่ได้มา เยี่ยมเยียน สถานที่ดีๆแบบนี้นะครับถ้าใครอยากจะมา ท่องเที่ยวนะครับหรือ มาเรียนรู้วัฒนธรรมแบบนี้นะครับก็ ลองเข้ามานะครับผมว่า เจ๋งมากจริงนะเดี๋ยวผมจะเข้ามาอีกมาดูเรื่องของ ธรรมชาตินะฮะชอบถ่ายรูปนกเดี๋ยวคงจะต้องมาดูว่ามีอะไรที่นี่บ้างนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์หรือ Subscribe นะฮะติดตามการท่องเที่ยวแบบเรียวๆแบบนี้นะครับกับผม Jumbo Lamduan ลาติโก้ครับสวัสดีครับ